คุณแม่โชว์ก่อนอ่ะ โชว์ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่มีกำไลสวยนะคะ ค่ะ เป็นของค่ะ เป็นของทองเคนะคะ ที่ชุดกับสร้อยนั่นแหละค่ะ ค่ะ เป็นกำไลสวยนะคะ ค่ะกำไลพลอยค่ะ คุณแม่มีกำไลพลอยนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะสวยมากค่ะ เป็นชุดของกำไลนะคะ
เทียน
ค่ะ เป็นทองเคนะคะราคาอันหนึ่ง 300 บาทค่ะ
ហើយនេះ ខ្សែ ដូចឯង ពាក្យធំ ធំ ល្អ
มือเทียน
อันหนึ่ง300 บาทนะคะ อยู่ที่คู่ละ500 บาทนะคะ อันนี้ค่ะพลอยนพเก้านะคะ เป็นพลอยนพเก้าค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ
ណែ តែដូច ឯងពាក្យ ដែរ ធំធំ
จะได้เออ
เล็ก ค่ะ ราคาอยู่ที่คู่ละ500 บาทนะคะ ถ้าอันเดียว300 บาทนะคะ ค่ะ เป็นกำไลค่ะ ไซส์57 60มีนะคะ เวลาใส่นะคะ ใส่แบบนี้ค่ะนพเก้าค่ะ ค่ะ กดลงข้างล่างอย่างเดียวนะคะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ
นี่เขาน้องว่างมา
ค่ะ ราคาอยู่ที่300 บาทนะคะ ถ้าเอาคู่หนึ่งอยู่ที่500นะคะ คู่ละ500นะคะ เป็นกำไลชุดกำไลวันนี้ค่ะ ค่ะกำไลนพเก้าค่ะ ค่ะ เป็นของทองเคนะคะกำไลนพเก้านะคะ
เสมอเทียน
ค่ะ สนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะนี่ค่ะ อยากได้หน้าไหนคู่ไหนก็โทรบอกคุณแม่นะคะ อันเรียกว่าคู่หนึ่งนะคะ นี่ก็คู่สองนะคะ เป็นกำไลนะคะ ค่ะใส่ง่ายค่ะ ค้าขายดีนะคะ ท่านไหนที่ค้าขายค่ะ ใส่กำไลเลยค่ะ ลูกค้าของไม่รักทุกท่านนะคะ ค่ะกำไลค้าขายดีค่ะ เห็นไหมสวยมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะใส่กำไลจะค้าขายดีมากค่ะกำไลนะคะ ค่ะเป็นทองเคค่ะ คุณแม่จะขายแต่ทองเคนะคะ ค่ะเป็นของพีเคค่ะ ค่ะคู่นี้อยู่ที่500 บาทนะคะ อันเดียว300 บาทนะคะ ค่ะชุดสองนะคะ ถ้าคุณแม่ก็บอกว่าชุดหนึ่งชุดสองนะคะ ชุดสองค่ะ ค่ะชุดสามค่ะ เป็นหน้านพเก้าค่ะ ค่ะลายเรียบหน้านพเก้านะคะ ค่ะเป็นกำไลค่ะกำไลค่ะกำไลทองเคค่ะ ใส่เลิศหรูดูเด่นสวยงามมากค่ะ ท่านยาไปฝากค่ะ คุณยายคุณย่าของเราคุณแม่ของเราก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะราคาคู่นี้500 บาท อันเดียว300 บาทนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ ถ้าลูกค้ากดค่ะ อย่ากดที่รอยต่อน็อตนะคะ กดที่รอยต่อเรียบนะคะ ค่ะเอามือนิ้วโป้งค่ะ กดลงข้างล่างอย่างเดียวนะคะ ค่ะราคาคู่นี้อยู่ที่500 บาท ถ้าอันเดียว300 บาทนะคะ ค่ะหน้านพเก้าค่ะ คู่ที่สามค่ะ ถ้าทักคุณแม่มาบอกว่าคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองคู่ที่สามค่ะ เป็นลายนพเป็นนพเก้านะคะ ค่ะ เป็นนพเก้าค่ะ สวยเก้าดีเก้าเด่นนะคะกำไลค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ อันนั้นคู่ที่สามนะคะ ชุดที่สามนะคะ ถ้าทักคุณแม่มาบอกว่าชุดที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นี่ที่สี่นะคะ ค่ะไซส์57ค่ะ57 60นะคะ แขนอวบหน่อยก็ไซส์60นะคะ ค่ะมันจะมี57แล้ว60ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ชุดที่สี่นะคะกำไลค่ะนพเก้าค่ะ อันนี้ค่ะกำไลหน้าพลอยสวยนะคะ ค่ะค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลากดนะคะ อันนี้โป้งกดลงหลังอย่างเดียวนะคะนี่โป้งกดแบบนี้นะคะ ค่ะกดลงข้างล่างค่ะ มีรอยต่อน็อตอย่ากดนะคะ กดที่รอยต่อเรียบนะคะ อันนี้ค่ะ ชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามชุดที่สี่แล้วค่ะ อันนี้ชุดที่สี่นะคะทักคุณแม่มาได้ค่ะ ค่ะราคาอันเดียวอยู่ที่300 บาท ถ้าคู่นี้500 บาทจ้า อันนี้ชุดที่ห้านะคะ คู่ที่ห้านะคะ ค่ะสวยงามดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะหน้าแหวนหน้าพลอยนะคะ หน้าพลอยสวยมากค่ะ ค่ะคู่ค่ะเป็นทองเคนะคะกำไลทองเคค่ะ คนไหนค้าขายค่ะ คุณแม่อยากให้ใส่กำไลนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ไม่ลอกไม่ดำค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันนะคะ ค่ะใส่สวยงามมากค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ ค่ะเป็นกำไลนะคะ ค่ะก็เรียกว่ากำไลค่ะกำไลทองเคค่ะนี่ค่ะ สวยค่ะ ค่ะมีไซส์57ไซส์60ค่ะ คนไหนที่อวบหน่อยก็ใส่60นะคะ ค่ะรุ่นคุณแม่ใส่57ค่ะ ค่ะหน้าพลอยสวยมากค่ะ อันนี้ค่ะพลอยคู่ที่ห้าค่ะ คู่ที่ห้าเลยนะคะ ค่ะโทรทักคุณแม่คู่ที่ห้าค่ะ ค่ะนี่ก็ พลอยเรียบค่ะ พลอยเรียบเหมือนคุณแม่ใส่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่คู่ละ500 บาท อันเดียว300 บาทนะคะ ค่ะเป็นกำไลทองเคนะคะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำค่ะ ใส่อาบน้ำได้เลยนะคะ สวยทนสวยนานนะคะ ค่ะคู่ละ500 บาทนะคะ ค่ะกำไลคู่ละ500 บาทค่ะ ค่ะสวยโทรทักคุณแม่มานะคะ
សុំលើក អានោះជួលខាងក្រោមមកផ្ទះអាក្រោមវា ព្រះអង្គ
อันนี้ก็นพเก้าค่ะ
ចង់វា
สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ สวยงามมากนะคะนพเก้านะคะ ค่ะรูปนี้สวยค่ะ ค่ะราคาคู่ละ500 บาทนะคะ ถ้าเอาอันเดียว
ដឹង លេខ2
300 บาทค่ะ ถ้าเอาอันเดียว300 บาทนะคะ ค่ะ300 บาท ค่ะเป็นกำไลนะคะ ค่ะ เรียกว่ากำไลทองเคค่ะ สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะใส่ออกการออกงานก็สวยนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะนพเก้าค่ะลายนี้นพเก้านะคะ ค่ะคู่หนึ่ง500 บาทนะคะ ถ้าอันเดียว300 บาทค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ ค่ะใส่ออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ งานเลี้ยงงานกินเลี้ยงงานค่ะ งานบุญงานบวชงานแต่งนะคะ อันนี้ค่ะ คู่นี้อยู่ที่ชุดที่หกค่ะ ค่ะสวยค่ะ อันนี้ค่ะ Infinity ค่ะยิ่งใส่ยิ่งรวยนะคะ Infinity นะคะ ค่ะกำไล Infinity ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่อันเดียว300บาทคู่หนึ่งอยู่ที่500บาทนะคะถ้ารับเป็นคู่นะคะ สวยเลย Infinity สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ500บาทนะคะคู่หนึ่งนะคะถ้าอันเดียว300บาทค่ะ เป็นทองเคนั่นแหละค่ะที่ชุดของสร้อยคอทองเคนั่นแหละค่ะคุณแม่ขายคุณแม่แยกกำไลค่ะ ค่ะคุณแม่แยกกำไลนะคะ ค่ะเป็นกำไลทองเคค่ะสวยงามเลิศหรูดูเด่นมากค่ะคู่ละ500บาทนะคะ Infinity ค่ะ Infinity ยิ่งใส่ยิ่งรวยค่ะค้าขายดีมากนะคะ ค่ะสวยทนสวยนานค่ะ Infinity ค่ะ อันนี้นพเก้าค่ะเก้าหน้าเก้าหลังเก้าดีเก้าเด่นนะคะ ค่ะมีไซส์57แล้วก็ไซส์60นะคะ ค่ะถ้าจะเอาก็โทรทักบอกคุณแม่ค่ะ ค่ะรุ่นคุณแม่ตัวรุ่นคุณแม่จะอยู่ที่ไซส์57นะคะ อันนี้ค่ะทองอันนี้นพเก้านะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะคนค้าขายใส่กำไลนะคะขายดีนะคะเรียกทรัพย์นะคะ
ពាក្យជាปืนសងកន្លៃ
ค่ะค้าขายดีมากค่ะคนค้าคนขายนะคะเป็นทองเคนะคะ ค่ะคู่นี้อยู่ที่นี้นพเก้านะคะ ค่ะคู่ละ500ค่ะ อันนี้สวยมากค่ะอันนี้แพงหน่อยนะคะ ค่ะเป็น ค่ะกดออกเหมือนนาฬิกานะคะ ค่ะเหมือนสายแขนนาฬิกาค่ะ อันนี้ค่ะสวยค่ะ ค่ะ อันนี้อันเดียว400บาทนะคะอันเดียวนะคะมันใหญ่ค่ะพลอยสวยพลอยใหญ่นะคะค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ400บาทนะคะ ค่ะถ้าอันเดียว400บาทนะคะสวยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมเต็มแขนเลยค่ะคนอวบคนไหนใส่สวยมากเลยค่ะ อันนี้อันเดียว400บาทนะคะเป็นกำไลค่ะเป็น ค่ะกำไลทองเคนะคะค่ะชุดเดียวกันกับสร้อยทองเคนั่นแหละค่ะค่ะราคาอยู่ที่400บาทนะคะอันนี้นะคะ ค่ะแกะออกได้เลยค่ะแกะออกแบบนี้ค่ะ ค่ะแกะออกเหมือนสายนาฬิกานี่แหละค่ะ
យ៉ាបាត់ខ្មៅ
ค่ะสวยค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ตัวนี้อันเดียว400บาทนะคะคู่นี้800บาทนะคะ ค่ะ มันเป็นพลอยหน้าใหญ่ค่ะ ค่ะกำไลหน้าใหญ่นะคะ อันนี้กำไลเรียบค่ะ ค่ะมีเรียบค่ะอันนี้วงละ200บาทนะคะ ค่ะ200บาทค่ะเป็นทองเคนั่นแหละค่ะเป็นกำไลเรียบเลยค่ะมีลายนะคะลายไม่นมนะคะลายเรียบๆนะคะ ค่ะชุดกำไลค่ะคุณแม่ขายชุดกำไลนะคะ ค่ะภาพไม่นิ่งภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
150។
ค่ะนี่กำไรเกลี้ยงค่ะ กำไรเกลี้ยงนะคะ เป็นชุดของทองเคนะคะ ค่ะวงละ200 บาทนะคะ อันนี้วงละ200 บาทนะคะ คู่หนึ่งก็400 บาทนะคะ เกลี้ยงค่ะ ตัวนี้เกลี้ยงนะคะ ไม่มีพลอยนะคะ ท่านชอบกำไรแบบไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะ ให้โทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะจัดตามที่ลูกค้าทักมานะคะ ชุดนี้เป็นชุดของกำไรนะคะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดให้กำลังใจมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ